คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูแนวทางหวยมาเลย์นะคะชุด3ตัวเน้นๆนะคะวันนี้เราเจอกันบ่อยนะคะเราเจอกันบ่อยมากเนาะ มีแนวทางหวยมาเลย์ชุด3ตัวมาฝากนะคะ เพื่อนๆคะกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ เรามาดูผลของเมื่อวานนะคะวันที่27 3ตัวเราเข้าหรือเปล่า915นะคะ915ไม่เข้าเลยนะคะเฉียดนะคะเพื่อนๆ197 915 197 541นะคะเฉียดค่ะเฉียดไปเฉียดมาเนาะไม่เข้าเลยเราไปตามกันต่อนะคะเราจะไม่หมดหวังนะคะเข้า3ตัวกลับก็ยังดีนะคะเรามาดูเลยนะคะต้องมีมาฝาก8ชุดเหมือนเดิมนะคะชุดแรกนะคะ025นะคะ129ค่ะ153นะคะ205ค่ะ348นะคะ541ค่ะ549นะคะ ชุดสุดท้ายก็คือ929นะคะ เพื่อนๆคะต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะว่าซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับ ถ้าซื้อตรงซื้อโต๊ดได้น้อยนะคะต้องกลับ6ประตูและ3ประตูนะคะ ต้องกลับ6ประตู และ3ประตูนะคะ และต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้เราจะรับทรัพย์นะคะทั้งมาเลย์ทั้งฮานอยลาวสตาร์นะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย